ประจำวันของพระพุทธเจ้านะคะ หน้าที่ที่สำคัญเนี่ยก็คือเพื่อประโยชน์แก่โลกนะคะประโยชน์แก่โลกประโยชน์แก่ อะไรบ้างอ่ะ แก่พระญาติและแก่สัตว์โลกทั้งหลายนะคะแก่สัตว์โลกทั้งหลายทีนี้นอกจาก3พุทธกิจนั้นแล้วก็ยังมีพุทธกิจประจำวัน คือสิ่งที่พระองค์ปฏิบัติประจำวัน มีอยู่5พุทธกิจด้วยกันเป็นประจำทุกวัน นะเราเรียกว่าพุทธกิจสำคัญเอาเขียนไป5ประการ พุทธกิจสำคัญ5ประการ เขียนเรียบร้อยหรือยัง พอให้พูดนะไม่ค่อยจะพูด พร้อมนะตอนเช้าทำอะไร ออกบิณฑบาตอ้าวอันที่หนึ่งเวลาแรกคือเวลาเช้าเอาเขียนลงไปเวลาเช้าแล้วขีดเส้นใต้ แล้วเขียนลงไปว่าทำอะไรในรูป เวลาช่วงเช้า ออกบิณฑบาตหรือโปรดสัตว์ ถ้าไม่มีพระมาเดินบิณฑบาตเราก็ไม่ได้ทำบุญถูกหรือเปล่า ใช่ไหมเขาเรียกว่าโปรดสัตว์ ตอนเช้าจะเสด็จออกบิณฑบาตเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญตักบาตร แล้วบางทีก็มาเจอใครที่สามารถที่จะสั่งสอนได้แนะนำได้เข้าถึงธรรมะได้พระองค์ก็จะเทศสั่งสอน นะเหมือนตอนที่ไปเจอใครคะ องคุลีมานนะไปเจอองคุลีมานก็จัดการกับองคุลีมานสักหน่อยหนึ่ง นะโดยการเทศสั่งสอน อันนี้คือช่วงตอนเช้านะคะตอนเช้าเขียนถูกไหมบิณฑบาต บิณฑบาตนะ ไม่มีรอเรือ เวลาเช้าออกบิณฑบาตแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป ต่อไป เวลา กลางวันหรือเวลาบ่ายนะช่วงกลางวันหรือช่วงบ่าย ช่วงนี้ทำอะไร ช่วงนี้ทำอะไรเอ่ยทำอะไรดูซิ ทำอะไรคะแสดงธรรมแก่ประชาชนทั่วไป นะ ช่วงตอนวันตอนบ่ายๆพักผ่อนนิดหนึ่งแล้วก็แสดงธรรมแก่ประชาชนทั่วไปตรงนี้ แสดงธรรมแก่ประชาชนทั่วไป ใกล้แล้วใกล้แล้ว มีไหมในหนังสือของนักเรียนมีไหม มี ต่อไปช่วงที่สาม ช่วงที่สามเวลาค่ำประมาณพบค่ำถึงประมาณ3 ทุ่มอะ เวลาค่ำเขาเรียกยามที่หนึ่ง ยามที่หนึ่งประมาณพบค่ำถึง3 ทุ่ม อันนี้ทำอะไรเอ่ย มีพระสงฆ์มาด้วยทำอะไรคะ ทำอะไรอันนี้เขาเรียกอะไรคะ อันนี้คือสอนพระสงฆ์ นะสอนพระสงฆ์เวลานี้ใช้ตอบปัญหาแสดงธรรมให้คำปรึกษาแก่พระสงฆ์ ช่วงเวลานี้นะ พักผ่อนเพียงเล็กน้อยแสดงธรรมเวลาค่ำปั๊บ พระสงฆ์ไม่ฉันมื้อเย็นใช่ไหมว่างอยู่มาใครมีปัญหามาถามปรึกษาหารือได้ตอบปัญหาได้แสดงธรรมตรงนี้ อันนี้ถึงประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มต่อไป เวลาค่ำแล้วต่อไปช่วงเวลากลางคืน กลางคืนยามที่สองประมาณ3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน มีใครมาเฝ้าอีกแล้วมีใครมา เทวดาใช่ไหม ช่วงนี้3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะ3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนตอบปัญหาแสดงธรรมแก่ เทวดา และกษัตริย์ ที่มาเฝ้า เวลาที่สี่แล้วเนี่ยช่วงนี้กลางคืนใช่ไหมคะ ช่วงที่สี่นะ มีปัญหาคาใจก็มาถามเมื่อช่วงนี้ นะมาเป็นช่วงๆไป ทีนี้ช่วงสุดท้าย ช่วงสุดท้าย เอาเวลาที่ไหนไปพักผ่อนกันเนาะตอนไหนเอ่ยช่วงสุดท้ายนี่แหละช่วงสุดท้ายประมาณตอนนี้ประมาณอะไรนะ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนใช่ไหมช่วงสุดท้ายประมาณเที่ยงคืนถึงตี 3ใกล้รุ่งเขาเรียกว่าเวลาใกล้รุ่ง นะ เวลาใกล้รุ่งพระองค์ทำอะไร เวลาใกล้รุ่งนี้ก็พักผ่อนนิดนึงนะเข้าบรรทมแล้วก็ตื่นจากบรรทมก็แผ่พยานแผ่พยานก็หมายความว่าเหมือนนั่งสมาธิใช่ไหม ตรวจดูว่าเอ๊ะในช่วงสว่างเช้ามืดวันนี้เนี่ยตรงไหนนะจะมีความเดือดร้อนตรงไหนจะเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างเหมือนที่พระองค์แผ่พยานแล้วก็รู้ว่าวันนี้นะองคุลิมานเนี่ย จะทำไมจะมาฆ่าแม่ของตัวเองมันเป็นกรรมอันแบบอะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร อนันตริยกรรมเป็นกรรมที่สุดยอดที่ไม่สามารถลบล้างได้นะคะตกนรกอเวจีไปเลยถ้าเคยทำก็คือฆ่าพ่อแม่ของตัวเองเพราะนั้นพระองค์ก็เลยไปทำไมคะไปหยุดยั้งการกระทำขององคุลิมานก็คือการไปบิณฑบาตตอนเช้าก็ไปเจอกับองคุลิมานที่พระองค์รู้ได้ก็คือเวลาใกล้รุ่งนี้ที่แผ่พยานเหมือนนั่งสมาธิแล้วก็ตรวจดูว่าอะไรมัน ลำบากตรงไหนหรือใครที่สามารถที่จะช่วยเหลือได้พระองค์ก็จะใช้เวลาตรงนี้นะคะ เอาละ หมดหรือยัง อ้าวทีนี้มีอีกนิดนึงมีอีกนิดนึง จริงๆแล้วเนี่ยครูให้เด็กๆได้ทดลองทำดูข้างท้ายนะคะแต่ว่าให้ดูเป็นตัวอย่าง ให้เติมข้อความที่เว้นว่างไว้ให้ครบถ้วนเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตรงนี้ ง่ายๆ ประสูติมา3 วัน 5 วัน 7 วัน 7 พรรษา 16 พรรษา 29 35 80 ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง นะเด็กๆเด็กๆไม่ต้องทำลงไปไม่ต้องเขียนลงไปแต่ให้พยายามเรียงลำดับว่าประสูติออกมา3 วันทำอะไร ตั้งชื่อ5 วัน 7 วัน นะ7 พรรษา 16 พรรษา 16 พรรษานี่ทำไมแต่งงาน 29 พรรษา ออกบวช 35 พรรษา ตรัสรู้ 80 พรรษา ปรินิพพานส่วน3 วัน 5 วัน 7 วันทราบไหม ทราบทราบหรือไม่ทราบ ครูบอกหมดก็หมดไส้หมดพุงพอดีไปอ่านบ้างนะอย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือนะคะหาความรู้เพิ่มเติมให้ตัวเองไม่ใช่นั่งสมาธิแล้วความรู้มันก็มามากมายไม่ใช่ใช่ไหม นะคะเด็กๆต้องอ่านหนังสือเอาล่ะวันนี้หมดเวลาพอดีก็ขอให้เด็กๆของคุณครูได้กลับไปอ่านหนังสือด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ